สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีอาจารย์นะคะ สวัสดีพี่บัณฑิต และสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆในสาขาพัฒนาการท่องเที่ยวทุกๆคนค่ะ
ทุกคน
ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของนักศึกษาชั้นปีที่1นะคะ ในการกล่าวแสดงความยินดีในวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับพี่ปี4นะคะ ที่ไปฝึกงานสหกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือทำงานวิจัยกันอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
พวกเราสองคนขอให้พี่ๆนะคะทำงานวิจัยไปได้อย่างลุล่วงนะคะ แล้วก็ขอให้ได้
ประสบผลความสำเร็จประสบโชคเอกันเยอะๆทุกๆคนนะคะ
ใช่ขอให้พี่โชคเอเลยค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะของเรานะคะ ก็คือมองแววตาก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเราผ่านอุปสรรคขวากหนามกันมา
เราผ่านร้อนผ่านหนาวกันมามาก
ใช่ กันมาเกือบระยะเป็นเวลา1ปีนะคะและก้าวต่อไป
ตอนนี้ ใช่เรากำลังจะก้าวพาน้อง
ค่ะ เป็นหน้าที่สำคัญอย่างยิ่งของพวกเรา
ใช่แล้วต่อจากนี้เรากำลังจะพาน้องของพวกเราเนี่ยค่ะไปสู่ที่ไปรับน้องที่ไหนนะ
ใช่ค่ะ มหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่นะคะ ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสามัคคีปองดองช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งความสามัคคีนี้นะคะจะก่อ เกิดพลังอันยิ่งใหญ่นะคะ ที่จะนำน้องๆของเรานะคะ สู่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่แห่งนี้ค่ะ
คือพาน้องๆกลับมาที่อ้อมอกแม่ของเราก็คือแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรตินะคะ
ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะสำหรับพี่บัณฑิตนะคะ ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ขอให้พี่นะคะ ประสบความสำเร็จก็คือว่า ในช่วงที่รับปริญญานี้นะคะ คือพี่ประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนแล้วนะคะ ก้าวต่อไปนะคะ ในการทำงานของพี่ๆนะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตด้านการงานค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ทุกๆด้านด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เรามาขอแสดงความยินดีกับน้องปีหนึ่งนะครับเขาจะได้เป็นพี่กันแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ทั้งที่ฝ่าฟันมาด้วยความอดทนนะครับ1 ปีเต็มๆที่เราจะ
อีกไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้เป็นพี่กันแล้ว
ครับผม
ก็ขอให้น้องๆก็ดูแลน้องว่าที่ 77 ให้ดีนะครับผม
ครับผมดูแลน้องๆกันด้วยพี่ฝากด้วยนะครับ
สำหรับนะครับต่อไปก็ขอส่งท้ายพี่ปี
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด
4นะครับหรือพี่ 73 นะครับ
ครับผมเขาได้ไปฝึกงานนะครับ
ในชีวิต
ครับผม
แล้วกลับมา
หากในวันที่ฉันล้ม
กลับสู่บ้านหลังนี้ แต่
อีกครั้งหนึ่ง
อยู่
อยู่ได้แป๊บเดียวแล้วครับเดี๋ยวเขาก็ต้องไปทำงานกันแล้ว
ไม่มีอยู่ใจของเธ
ใช่ครับ
ก็คงไม่มีเวลา
ก็
อ
สำหรับงานวิจัยนะครับ หรือวิชาวิจัยนะครับ
ฝันคงจบ
ก็ขอให้พี่ปี 4 ทุกท่านนะครับก็
หลายสิ่งที่ดีคงหมด
ผ่านไปด้วยดีหรือเกรด A ก็ได้นะครับ
ทางได้เจอ
ครับผมได้เอกันทุกๆคนเลยนะครับ
ใช่ครับ สำหรับพี่บัณฑิตนะครับผม
หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่
ครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่บ้านหลังนี้อีกครั้งนะครับ
ไม่ลืมได้เล
ครับ
ดีใจนะครับที่พวกพี่กลับมายังคิดถึงบ้านหลังนี้อยู่
ย
ครับ
ขอบคุณที่รักกัน
ทั้งที่มีงานมีการทำก็ยังสละเวลานะครับมา
ใช่ครับ
กลับมาที่นี่นะครับ
ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน
ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ น้องปีหนึ่งพี่ปีสี่แล้วก็พี่บัณฑิต
ในวันที่ปัญหา
มีความสุขความเจริญ ทุกๆท่านกันไปนะครับผม
ถาโถมเข้ามาใส่
ครับสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยนะครับขอให้หมดไปนะครับจากตัวท่านทุกๆท่านนะครับ
จะตอบแทนความรัก
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้พวกผมสองคนก็ขอลาไปก่อน
ที่ฉันได้จาก
ครับ สวัสดีครับ
เธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอและขอทำให้ดีที่สุด
สวัสดีอาจารย์นะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ พวกเรานะครับ ชาวพัฒนาการท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆ นะครับ ว่าที่รุ่น 76 นะครับ ที่ตอนนี้ได้เข้ามาสู่รั้วแม่โจ้แพร่ของเราแล้วนะครับ และตอนนี้ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าน้องๆ ก็จะได้เป็นพี่กันแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆ ทุกคน แล้วก็ ขอให้ในอีกไม่ข้างหน้าต่อไปนี้นะครับ ก็ขอให้ทำหน้าที่เป็นพี่นะครับที่ดีให้สมศักดิ์ศรีกับคำว่าพี่ของลูกแม่โจ้เรานะครับ แล้วต่อไปนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆรุ่น 73 นะครับที่ตอนนี้ก็จะได้ทำความฝันของตัวเองให้ใกล้สำเร็จแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ มีความสุขในชีวิตนะครับ แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีต่อไปนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆลูกแม่โจ้รุ่น 72 นะครับที่ตอนนี้ก็ได้ทำความฝันของพี่ๆสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนะครับสำหรับรุ่นพี่นะครับที่มีงานทำแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานนะครับ และรวมถึงชีวิตครอบครัว และประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีจากใจเลยนะครับ
กว่าจะรัก เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกันเป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ สวัสดีพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ค่ะดิฉันในนามตัวแทนของนักศึกษาชั้นปีที่ 3 นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องปีหนึ่งทุกคนนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับน้องๆ นะคะ เข้าสู่สาขาวิชาพัฒนาการท่องเที่ยวอีกครั้งนึงนะคะ ค่ะ แล้วในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะน้องๆ ก็จะได้เป็นพี่แล้วนะคะ พี่ก็อยาก ฝากให้น้องๆ นะคะ เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจนะคะ เป็นพี่ที่ดีของน้องๆ รุ่นต่อไปนะคะลำดับต่อไปนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ปีสี่ทุกคนนะคะ ที่ผ่านการฝึกงานสหกิจกลับมานะคะ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ ผ่านงานวิจัยไปได้ด้วยดีนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตทุกคนนะคะ ที่จะกลับมารับปริญญาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะ ก็น้องๆนะคะ ทุกคนนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ดีใจนะคะ ที่จะได้เจอกับพวกพี่นะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะคะ จงประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะสำคัญเลยค่ะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะ อย่าลืมน้องๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ว่าจะรัก เท่าวันนี้ ว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
สวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีพี่บัณฑิตและสวัสดีน้องทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆท่องเที่ยวรุ่นที่ 12 เข้าสู่อ้อมอกของสาขาวิชาพัฒนาการท่องเที่ยว
ไม่มี มหาลัย ที่ไหนกว้างใหญ่กว่านี
ขอให้น้องๆเป็นรุ่นพี่ที่ดีและเป็นแบบอย่างที่ดีกับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
้ นี่คือมหาลัยของชีวิตคน
และขอแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ได้ออกมา
จากใจน้องแม่โจ้รุ่นที่ 73 สู่พี่บัณฑิตรุ่นที่
เรียนรู้ ที่เป็นอยู่รอบตัวตน
72 ขอให้พี่ๆมีความสุขและแสดงความยินดีล่วงหน้าครับ
ไม่ได้เพียงอ่านเขียนท่องจำมาจากตำรา
สวัสดีครับ
โลกคือครูของเรา ห้องเรียนกว้างใหญ่เท่าฟ้า สุขทุกข์และน้ำตาตำราเล่มใหญ่ วันเดือนปีผ่านพ้น อยู่มาจนเข้าใจ ได้เรียนได้รู้มากมายจากโลกความจริง ลงมือทำลงแรงลงใจ ขุดลงไปจนพบใจของตน เกียรติยศของคนคนจนได้มา ใบประกาศชีวิต คือเลือดเนื้อและน้ำตา ปริญญานี้ได้มาด้วยความภูมิใจ ลงมือทำลงแรงลงใจ ขุดลงไปจนพบใจของตน เกียรติยศของคนคนจนได้มา ใบประกาศชีวิต คือเลือดเนื้อและน้ำตา ปริญญานี้ได้มาด้วยความภูมิใจ ไม่มีมหาลัย ที่ไหนกว้างใหญ่กว่านี้ แต่ละวันละปีของชีวิตคน อยู่เพื่อเรียนให้รู้ สู้อย่างคนเต็มคน ให้รักนำหัวใจตน ให้ความหมายคำว่าคนเต็มอยู่เสมอ ให้ความหมายคำว่าคน เต็มอยู่เสมอ